สองตัวไหม ทำท่ามาเฮ้ยยกมือนี่นี่ยูยู ยู chicken chicken ยู chicken chicken chicken
ไอ้ลิ้นไอ้ลิ้นย่างไก่มามา
ย่างไก่
เอา
โอเค โอเค สุดยอด สุดยอด ไป
ไป
มา เอาเด้อ
น้ำใสกันสดเลย คิดว่าไปปูกินนั่นแหละใส่ผัก
พอละ ได้แล้วแล้วเดี๋ยวเป็นเกินเพราะว่า
โอ๊ยเดี๋ยวมันก็เน่า ไปเร็วเร็ว
มันจะโตแล้วแล้ว ไว้แน่โอ้เดี๋ยวจะวางไก่ลง
อุปกรณ์ อ้าววางได้เลย
มาเอาน้ำมา
ตะไคร้โยนตะไคร้ลง โทรศัพท์แม่นะแบตเตอรี่จะหมด
ฝนตกแล้วนี่
รีบทำรีบกิน
ฝนจะตกแล้ว
ย่างไก่มาเป็นชั่วโมง
ได้ได้ บ่มีแนวขูดอ่ะ โฟกัสไหน
ไม่เงี้ย เครื่องหมัก เครื่องหมักรสดี
มา เอาโรยค่ะทีหลัง
หมักไปเลย ปลาร้ากูก็สีแดงแดงเหลืองๆอยู่
ธรรมดาก็ได้ธรรมชาติ
ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
ไก่สองตัวใส่เยอะๆมันสิจืด เกลือเกลือ
ไม้
เกลือน้ำตาล
มาเราใส่
อันนี้เกลือ
แดงผ่านเม็ด
พริกสีพริกชีวิตเปลี่ยน เอ้ย
ไก่ไม่สวยนั่นนะแป๊บนะ ที่ล้างไม้ก่อน
โอเค โอเคไปเสียบตูดมัก
เอายังไง
เจ้าเสียบเดี๋ยวเขาสิจับเสียบออกนี่ เสียบมือเขาเลย
นี่เนาะ
หมุนไปหมุน
เสียบมาอีกเออนี่ประมาณนี้เอาอีกขึ้นมาอีก ถูกพออยู่ โอ้ย มองหน้ากัน
แม่
ชนแก้ว
เย้ นู่นตัวนั้นจ้องปีก
ไอ้เจ้าปีก
ดูก่อน เขาปีก
อ๋อ อำลำ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาไม่ค้างที่ทันบน
ทำละคำแล้ว